วัลด้วยนะเผื่ออยากได้บูธ
ได้เลยค่ะฝากได้งาน festival ที่ลาวใช่ไหมคะ
อ่ะ
นะ
ใช่ใช่ค่ะมันจะไม่เป็นไรค่ะพี่เมย่าเดี๋ยวไว้คุยหลังบ้านของเจนเองจัดในไทย
ไอ้ไม่ยากขายของก่อนนะ
ขายของเลยค่ะพี่
พี่เมย่าสัญญาณหายไปแล้ว
แล้วจะค้างอ่ะ พี่เมย่าอยู่กับเราไหมคะ พี่เมย่าอย่านิ่งค่ะใจไม่ดีค่ะ
ช่วยกดตะกร้ากันเยอะๆนะคะตอนนี้นะเซรั่มนางฟ้าคือโปรดีมากน้องเจนนี่ตอนเจนนี่
เก่ง
พี่ตื่นเต้นที่ทำอะไรไม่ถูกเลยเนี่ยตอนเนี้ยโอ้ยเซรั่มนางฟ้านะ
ค่ะ
ปกติขวดหนึ่ง590 แล้วก็สบู่อีกหนึ่งนะ ราคา 290 ทุกคนช่วยกดตะกร้ากันเยอะๆได้เลยวันนี้คือโปรฉ่ำๆสับไลฟ์สดของน้องเจนนี่นะพี่จะบอกน้องเจนนี่ว่าน้องเจนนี่รู้ไหมว่าพี่กว่าพี่จะมาไลฟ์สดได้ฝ่าฟันมากแล้วเหมือนน้องเจนนี่เนี่ยแบบให้โอกาสแบบคนที่แบบว่าผู้ประกอบการไทยในการที่แบบว่าได้มาไลฟ์สดแบบนี้คือพี่ดีใจมากๆทุกคนช่วยกดตะกร้าให้ไม่ยากหรอก
ยอดครับ
ดีใจ ตอนนี้ตะกร้าเป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะแล้วก็เมย่าจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าตัวเนี้ยด้วยความที่น้องเซรั่มนางฟ้า เมย่าส่งออกที่ลาวเนาะแล้วก็กำลังเริ่มมาทำตลาดที่ไทยก็หวังว่าทุกคนจะช่วยเอ็นดูเซรั่มน้องใหม่ของเมย่าด้วยนะคะทุกคนค่ะตื่นเต้นพูดอะไรไม่ถูกเลยน้องเจนนี่ช่วยพี่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ใกล้หมดเวลาหรือยังคะเนี่ยขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะเหลืออีก1 นาที 50 วินาทีจ้า
โอ้
เหลืออีก1 นาที 50 วินาทีทำยังไงให้ตะกร้ามันแตก9 9ตะกร้าถึงพันหรือยังทุกคนช่วยกันหน่อยขอหน่อยเถอะทุกคน
เป็นกำลังใจให้ครับ
อะไรนะคะ
เป็นกำลังใจให้ครับ
กด ขอบคุณนะคะกดยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะเซรั่มนางฟ้าตัวนี้ของเมย่านะทุกคนจากใจนะด้วยความที่เราอ่ะตั้งใจทำมากก่อนที่เราจะทำออกมาเราก็ทดสอบกับคนเป็นร้อยแล้วก็ยังไม่พอนะที่ราคาเมย่าทุกคนที่ใช้ไปนะจะมีรีวิวกลับมาเสมอว่า1คือ3วันแรกจะรู้สึกว่าหน้ามันอิ่มฟูชุ่มน้ำขึ้น7วันต่อมาจะรู้สึกเลยว่าฝ้ากระเนี่ยมันค่อยๆจางลงพวกรอยดำรอยแดงหลุมสิวหรือว่ารูขุมขนที่กว้างเนี่ยมันตอบโจทย์มากๆและที่สำคัญถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้นะจะรู้สึกเลยว่าตื่นขึ้นมาจะรู้สึกว่าหน้ามันอิ่มน้ำชุ่มน้ำมากๆและเซรั่มขวดหนึ่งเนี่ยคือให้ไปถึง30 ml แล้ววันนี้จัดโปรให้เซรั่ม1แล้วก็สบู่อีก1ในราคาแค่เพียง290 บาททุกคนค่ะฝากกดตะกร้าด้วยนะคะทุกคนค่ะช่วยกดตะกร้ากับเมย่าด้วยนะ
มาเลยเดี๋ยวเราช่วยขายนะพี่เมย่า1
ตอนนี้
นาทีสุดท้าย
จ้ะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นเซรั่มของพี่เมย่านะคะทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเซรั่มเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับใบหน้ามากถ้าใครที่แบบว่าแต่งหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นรองพื้นกันแดด makeup ต่างๆคุณต้องดูแลผิวหน้าตัวเองให้สะอาดแล้วก็ให้มันบำรุงอยู่ตลอดเวลาอย่าลืมใช้เซรั่มนะคะแล้วก็วันนี้พี่เมย่าบอกแล้วปกติส่งออกที่ลาวอยากให้ตอนนี้นะทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่าแบรนด์ไทยส่งเสริมไทยแล้วส่งเสริมแบรนด์ลาวนำเข้าไทยหรือแบรนด์ไทยส่งออกลาวด้วยได้ไหมคะมันจะได้เป็น awareness ที่ใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนช่วยกดตะกร้าให้พี่เมย่าหน่อยได้ไหมคะตอนนี้ออกไปแล้วจะ1,000 บ้านแล้วขออีก200 บ้านได้ไหมคะ
เย้
ขออีก200 บาทเถอะ
นะคะทุกคนจ๋าขออีก200 บาทนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเซรั่มตัวนี้นะคะใครที่บอกว่ายังไม่เปิดใจให้ลองเซรั่มตัวนี้นะคะเป็นตัวเบิกทางได้เลยนะคะเซรั่มของพี่เมย่านะคะเขาทำเซรั่มเขาทำโรงงานสกินแคร์เขามี connection เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาต้องผลิตแต่ของดีๆมานะอยากให้กดตะกร้าอยากให้ไว้ใจพี่เมย่านะคะหมดเวลานะคะ
โอเค พี่เมย่าค่ะประมาณ
ค่ะ
น่าจะ1,000 บ้าน200,000 กว่านะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องเจนนี่ขอบคุณมากๆเลยนะค
ค่ะพี่น้ำ
เมื่อกี้ โบ๊ะบะมากบอกว่าอย่าลืม festival นะอ๋อได้ festival ที่ลาวเหรอ
ที่ลาวเหรอที่ลาวเหรอพี่น้ำขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
รู้ไหมตอนนี้เสื้อพี่โดมราคาไปเท่าไหร่แล้วพี่
ขอบคุณแทนแบรนด์ด้วยจ้ะ เท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้เลยครับ
500,000เสื้อตัวนี้นะคะ
ไม่ของแท้ของจริงต้องมีรองพื้นมุมติดนะเวลาส่งดูดีๆนะ
ขนาดเสื้อพี่โดม500,000
ตอนนี้เสื้อพี่โดมอยู่ที่500,000ค่ะ
แล้วกกนพี่โดมล่ะ
โอ้ยอย่า อีเวน มึงนี่แหละตัวดีมึงนี่แหละจะไปซื้อเหรอ
พี่น้ำขอบคุณนะ อ๋อแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าพี่น้ำอ่ะจะให้เป็นพิธีกรคู่พี่เชียร์ได้ไหม
ว่า
ว้าย
เดี๋ยวเจนโทรหาพี่เชียร์เลย
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ
ติดไหมคะพิธีกรหญิงคนนี้ติดอะไรไหมคะ
อ่าฮะ ผมไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่อ่ะ
ร่วมงานได้ไหมคะ
ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ช่วงหลังๆอะนะแต่เมื่อก่อนเจอบ่อยแล้วก็ยังคงมีความคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลาแล้วเวลาก็ยังไม่ค่อยตรงกันเลยน้องเชียร์มาหัวค่ำ แล้วพี่ก็มา ตอนแรกพี่ก็มาหัวค่ำแหละ
งาน festival เจอกันไปเลย12 วัน 12 คืน หนูจ้างพี่น้ำกับพี่เชียร์เอง
มันจะดี มันจะดีนะ
มันจะดีเหรอเราเป็นดารา
มันจะดีเนาะมันจะดีนะ
มันจะไปดีเหรอ
มันจะดีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณนะคะพี่น้ำ ช่วงมกราฝากเคลียร์คิวไว้นะคะ
ได้ครับได้ครับโอ้ยช่วงนี้ตั้งแต่นี้จนถึงปีใหม่เนี่ยพี่โอ้โห
งานมกรา งานเยอะ
ว่างตลอดเลย <laughs> โอเค